ตื่นแล้วบ่ลูกเทวดา กูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว แม่นว่าเฮ็ดหยังให้มีสติ ดีแต่ว่าบ่เจอมึงไปต่างโลกเนาะแม่นหยังนี่สิแตกน้ำติกูสิไปเอาให้
พี่ชน พี่ชอนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า น้ำเนี่ยนะ คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงพี่ชอนมากมาก จะไม่เป็นอันจะกินจะนอนเลยอะจ้า โธ่พี่ชอนมองหน้าน้ำสิจ๊ะ รู้ว่าเขินในความสวยของน้ำ แต่ว่าเนี่ยน้ำกำลังเป็นห่วงพี่อยู่นะจ๊ะ น้ำทั้งเข้าวัดทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลาก็เพื่อพี่ ทำทุกอย่างก็เพื่อพี่ อยากให้พี่ปลอดภัยนะจ๊ะ ที่น้ำทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะว่าน้ำชอบน้ำชอบน้ำชอบ
มึงมาหยังล่ะบัดนี้
กลับมาหาลูกพี่นี่แหละครับ ผมมาคนเดียวครับบักตั้มบ่ได้มาครับ มาติดสาวแต่ผมบ่มีผู้สาวครับ ผมโสด ผมก็เลยเฝ้ามาหาลูกพี่ ติดไฟแดงแปดที่แล้วผมก็พาไฟแดงมาเลยเด้ครับย้อนว่าเป็นห่วงลูกพี่หลาย
กูไม่ได้ถามมึงนี่ล่ะโอ้ยฝ้ากไปหาลูกพี่มึงพุ่นน่ะ
ครับครับครับ น้องน้ำครับ พี่ขอคุยกับลูกพี่พี่หน่อยได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ แต่อย่านานนะคะ พี่ชอนน้ำไปก่อนนะคะ
ลูกพี่ พี่รู้ไหมตอนที่ลูกพี่หลับไปอ่ะ คู่อริเราแม่งโคตรกวนส้นตีนอ่ะ มันล้ำเข้ามาถิ่นเราสงสัยอยากโดนส้นตีนพี่อีกรอบแน่เลย
ผมว่าเรา เลิกตีกันดีกว่าไหมครับ
นี่อย่าทำมาใส่ไปข่าวโรงพยาบาลอีกติใส่สองคอมึงได้
ผมว่าเรา เลิกตีกันแล้วให้อภัยกันดีกว่าไหมครับ
ไม่ต้องห่วงรูปหล่อ ใช้เวลาไม่นานหรอก เล่นมัน
ยังไงเราคุยกันก่อนไหมครับเฮีย ผมว่าเราใจเย็นๆกันก่อนดีกว่า ไม่ผมว่าไม่ดีนะครับ
ใจเย็นอะไรน้อง
วันนี้ผมไม่สะดวกจริงๆครับ สะดวกพี่โคตรสะดวกเลยผม
ลงไปเลย
ไม่ดีมั้งครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่เราโดนกระทืบว่ะเข้าไปช่วยเร็ว
เฮ้ยใจเย็นพี่ชาย แบบนี้มันจะเป็นการดูถูกลูกพี่เราเกินไปนะเว้ย ระดับลูกพี่นะแค่3 วิเท่านั้นแหละไอ้พวกเฮี้ยนั่นก็ล่วงกันไปหมดละ มา นับพร้อมกัน
โอเค
1 2เฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ วันนั้นผมขอโทษจริงๆนะครับพี่ที่ผมแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมออกไป นี่เป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆครับพี่ ผมขอโทษจริงๆครับ
เก็บเงินของคุณไปเถอะครับ หม่าม้าเคยบอกว่า ถ้ารับเงินจากคนไม่ดี เราก็จะเป็นคนไม่ดีไปด้วยครับ แล้วก็อย่ามายุ่งกับผมอีกนะครับ จะไปไหนก็ไปเลยไป
ไปเพื่อน
บ่เป็นหยังดอกล่ะแม่เข้าใจ
เป็นจังไดน้อลูกพี่กูตกมาปีนี้คืออาการหนักแท้น้อวะ